ตัวนี้นะคะใส่ถ่าน CR123A นะคะ 1 ก้อนช่องใส่ถ่านอยู่ทางด้านข้างนะคะ เราก็กดเปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่นะคะ ตัวนี้เลื่อนเปิดปิดนะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มซูม ถ้าใส่ถ่านใหม่ๆเขาก็จะแบบรวดเร็วแบบนี้เลย โอเค เวลาใส่ฟิล์มนะคะ เราก็เปิดฝาหลังมา แล้วก็ใส่ฟิล์มไปตรงๆแบบนี้ พาดหางฟิล์มไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ให้เรียบไม่พอง ปิดฝา กล้องจะรันไปที่เลข1นะคะ แสดงว่าเข้าแล้ว เราก็เริ่มถ่ายได้เลย ตัวนี้นะคะ โหมดการทำงาน เขาจะมีโหมดถ่ายพาโนรามาได้ด้วย เราก็แค่เลื่อนลงอย่างนี้ เฟรมในช่องมองเขาจะขอบเป็นพาโนรามานะคะ เป็นเฟรมยาว พอเลื่อนไปเราจะเป็นเฟรมปกติเลย ส่วน2ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตั้งวันที่พิมพ์ลงบนแผ่นฟิล์มนะคะ เลขจะขึ้นตรงนี้ จะขึ้นบนใต้ภาพเรานะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราปิดไว้ก็ได้ อันนี้ก็คือเปลี่ยนตัวเลขนะคะ วันเดือนปี เราก็กดตรงนี้ได้เลย เซตกับโหมดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเวลา อันนี้ก็คือเปิดไว้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแฟลช โหมดเกี่ยวกับแฟลช อันนี้บังคับปิดแฟลชนะคะ แล้วก็บังคับเปิดแฟลช แฟลชถ้าเปิดทีๆนะคะ ถ้าเราเปิดติดกันทุกภาพเนี้ยก็รอชาร์จนิดนึงเนาะ ตัวนี้เป็นโหมดถ่ายกลางคืนค่ะ อันนี้เป็นโหมด auto เลย อันนี้ตั้งเวลาถ่ายภาพนะคะ ไฟแดงจะขึ้นตรงนี้ เราก็รอไป10วิ โอเค ปุ่มซูมเข้าซูมออกนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ เวลาถ่ายบนม้วนเขาก็จะกอกลับให้เองเป็นออโต้ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปุ่มหมุนตรงนี้จะเป็นปรับตามค่าสายตาเรา ก็คือปรับสายตาสั้นสายตายาว คือปรับตรงนี้ ปรับให้ชัดตามตาได้เลยนะคะ ส่วนปุ่มเล็กๆตรงนี้เป็นปุ่มกอฟิล์มกลับนะคะ ถ้าเราอยากให้ฟิล์มเนี่ยกอกลับ ก่อนที่จะหมดม้วน ก่อนที่เราจะถ่ายหมดม้วน เราก็กดตรงนี้ได้เลย เขาก็จะกอกลับให้ เช่นนี้8ภาพใช่ไหมคะ เราอยากกอกลับ เราก็กดตรงนี้ เขาก็จะรันกลับให้เลย แต่ถ้าเราไม่กดเนาะ เวลาเราถ่ายหมดม้วน เขาก็จะกอเองนะคะ พอเสร็จปุ๊บ เขาก็จะขึ้น E นะคะ ก็คือไม่มีฟิล์มแล้ว เราก็แค่นำฟิล์มออกไปล้างได้เลยนะคะ เขาจะกลับเข้ากลับแบบนี้เลย